โอ้ยข่อยดามวาวแล้วลักเอามาเล่นเสย
ข่อยเห็นแล้วมันดีกว่าสิมาปล่อย
โอ้ยมานี่มานี่ข่อยสิบอกสูตร เอฟ ซี นี่เพิ่นขอมาว่าสูตรว่าวขึ้นดีเฮ็ดจังไดผมมาบอกสูตรว่าวขึ้นดีนะครับผมลำตัวจะยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับผมส่วนปีกนะครับผมจะยาวกว่าลำตัวก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนนะครับผมปีกนะครับ ทั้งบนและล่างเลยนะครับผมยาวเท่ากันนะครับ ส่วนขากบนะครับผมจะเอาความยาวจากนี่มานี่เป็นเกณฑ์นะครับผมแล้วก็ลบห้านะครับผมตัวนี้ก็คือแปดสิบสามเซนนะครับผมแปดสิบสามเซนลบห้านะครับผมก็จะได้เท่ากับเจ็ดสิบแปดเซนนะครับ แล้วตำแหน่งนี้นะครับผมช่องว่างตรงนี้ช่องว่าง L นะครับผมอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า เซนนะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับผม สิบเจ็ดจุดห้า เซนส่วนตำแหน่งนี้นะครับผมอยู่ที่ยี่สิบเซนนะครับผมจากนี้มานี่ แล้ว ความยาวจากนี้มานี่นะครับผมอยู่ที่สามสิบแปดเซนนะครับหัวก็คือกันนะครับผมสามสิบแปดเซนคือกันนะครับผมจากนี้มานี่สามสิบแปดเซนนะครับผม ช่องว่างของตัวนี้นะครับผมความกว้างนะครับอยู่ที่สามสิบหกเซนนะครับอิงตามตำแหน่งนี้นะครับผมก็คือ สี่สิบห้าเซนนี่ลบลบเก้านะครับผม อิงตามตำแหน่งนี้นะครับผมสี่สิบห้าเซนลบเก้าก็เท่ากับ สามสิบ หกหรือสามสิบเจ็ดเซนลบเก้าหรือลบสิบก็ได้นะครับผมตำแหน่งนี้นะครับผมวาวจะขึ้นดีนะครับผมส่วนความห่างของตัวนี้นะครับผมอยู่ที่สี่เซนนะครับอันนี้ก็สี่เซนคือกันนะครับผมเป็นอย่างคือเฮ็ดน้อยๆนะครับผมเพื่อให้ลมมันมาปะทะกับเสียงสนุให้สนุดังดีนะครับผม แล้วก็งามนะครับผมผมมักแบบนี้นะครับ